เพราะผิวที่อ่อนโยนและบอบบางของลูกทำให้พ่อแม่อย่างเรายิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ Mongdies Ato Cream ครีมบำรุงสำหรับเด็กที่มอบความชุ่มชื้นให้กับผิว ได้รับความไว้วางใจด้านความปลอดภัยจากประเทศเกาหลี มีส่วนผสมทั้งหมดเป็น EWG Green Level ไม่ผสมกลิ่นและสีสังเคราะห์ ปลอดภัยต่อร่างกาย ส่วนผสมหลักจากพืชมีประสิทธิภาพช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวมากถึง 13 ชนิด เนื้อครีมเนียนนุ่ม ไม่จับตัวเป็นก้อน ผสานการทำงานทั้งกระตุ้นและปกป้องในคราเดียว Mongdies Ato Cream ผ่านการทดสอบด้านผิวหนังเดอร์มาเทสว่าปลอดภัย มีคุณภาพระดับดีเยี่ยม ปราศจากสารปรุงแต่ง 19 ชนิด ไม่บ่อยครั้งนักที่สารพัดประโยชน์จะรวมไว้ในที่เดียว สนใจ add ไลน์ไปที่ @imarketthailand หรือโทร 02-416-0259 Mongdies แบรนด์ที่ได้รับการตอบรับมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมแล้วที่จะดูแลปกป้องผิวให้เหนือชั้นกว่าที่เคย